โอ้ครับผม อืม อืม ครับสวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านผู้ที่มีใจรักในการตกปลาและผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับผม มาพบกับผมเช่นเคยนะครับนาเคไทยแลนด์ฟิชชิ่งรัววันนี้ก็เป็นทริปวันหยุดครับก็จะมาผลงานที่อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ ก็มาซ้ำดูอีกครั้งหนึ่งครับ สภาพวันนี้อากาศค่อนข้างจะลมแรงมากครับผม บวกกับน้ำเยอะด้วยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลงานมากน้อยเพียงใดยังไงก็มาติดตาม ร่วมลุ้นไปด้วยกันครับกับบรรยากาศการตกปลาช่อนที่อ่างเก็บน้ำประแสครับว่าจะมี ผลงานให้ได้ชมกันกี่แต้มกี่ตัวครับวันนี้ เหยื่อที่ใช้ก็ กบยางแจ็คโซครับผม เจ้าเดิม ยังไงก็รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ลุยกันครับ โอ้ครับผม อืม อืม หมุดครับ โอ้ยอยู่ไหมเนาะ หมุดยาครับ ยังอยู่ครับ โอ้ไซส์สวยเลยครับ ตัดได้โหดมากตรงนี้ นี่ครับไซปลา ก็อ้วนเลยครับผม ก็ราวๆสักสองขีดถึงสามขีดนะครับผม เต็มปากเต็มคำครับ กับกบยางแจ็คโซ สีเขียวครับ สามจุดห้า เซน สองใบหลิว สุดยอดครับผม กบยางแจ็คโซ ดูครับผม ใส่ปอก กัดจนโดนครับผม หนึ่งแต้มมาแล้วครับ สายป่า เท่าเหยื่อเลยครับ ครับ ครึ่งขีดได้ครับผม ก็เต็มปากเต็มคำครับ กบยางแจ็คโซ ฝากไว้ด้วยครับ กบยางแจ็คโซครับผม ปล่อยครับตัวนี้เล็กเกิน ปล่อยเขาครับ ไป สุดยอดครับผม อยู่ครับผม มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่ครับสายปลา ก็ราวๆ ครึ่งขีดได้ครับผม อ้วนๆ กับ เต็มปากเต็มคำครับ กบยางแจ็คโซครับสีเขียว สุดยอดครับผม หาแต้มตัวต่อไปครับ อยู่ครับผม อุ้ย เกาะ เกาะ อุ้ย อยู่ไหม ยังอย่าหลุดนะอย่าหลุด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  โอ้ ไม่หลุดครับ ตรงนี้ เต็มอยู่ ก็ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับไซส์ปลา ราวๆขีดได้ครับผม หนึ่งขีดได้ ก็ตีไปไม้เดียวครับจุดนี้ ซัดตูมเขาให้เลย กบยางแจ็คโซครับ สีเขียว ช่อนอ่างประแสอ้วนๆครับ ลุยกันต่อครับ